ถ้าเราพูดถึงโลกการลงทุน คนส่วนใหญ่มักนึกถึงหุ้น เทคโนโลยี หรือสตาร์ทอัพที่เติบโตเร็ว แต่มีอีกโลกหนึ่งที่อยู่หลังฉาก ใช้คำศัพท์หรู ดูฉลาด และถูกขายให้กับนักลงทุนรายใหญ่ว่า เป็นการลงทุนระดับมืออาชีพ โลกนั้นคือ private equity และนี่คือจุดที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เลือกจะพูดสิ่งที่คนในวงการไม่อยากให้พูด บัฟเฟตต์ไม่ได้โจมตีเพราะเขาไม่เข้าใจ แต่เพราะเขาเข้าใจดีเกินไป เขาชี้ให้เห็นว่าปัญหาของ private equity ในปัจจุบันไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทนลดลง แต่เป็นเรื่องโครงสร้างที่เอื้อให้เกิดพฤติกรรมไม่ซื่อตรง เม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากกองทุนบำเหน็จบำนาญ บริษัทประกัน และสถาบันต่างๆ ถูกผลักเข้าสู่ระบบนี้ จนราคากิจการถูกไล่ซื้อแพงเกินความเป็นจริง เมื่อคุณมีเงินมากเกินไปไล่ล่าดีลที่จำกัด สิ่งที่หายไปอย่างแรกคือความคุ้มค่า และสิ่งที่ตามมาคือการตกแต่งตัวเลข บัฟเฟตต์เตือนว่ากองทุน private equity จำนวนมากไม่ได้ขายความจริง แต่ขายตัวเลขที่เล่าเรื่องได้ดี โดยเฉพาะการใช้ IRR หรืออัตราผลตอบแทนภายใน ซึ่งสามารถบิดเบือนได้ง่ายผ่านการเร่งคืนเงินบางส่วนในช่วงต้น ทำให้ตัวเลขดูสวย ทั้งที่ผลตอบแทนจริงในระยะยาวไม่ได้สูงอย่างที่อ้าง เขามองว่านี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้ผู้ดูแลกองทุนบำเหน็จบำนาญซึ่งไม่ได้เชี่ยวชาญเชิงลึก หลงเชื่อว่ากำลังทำหน้าที่ได้ดี ทั้งที่ในความเป็นจริง พวกเขากำลังโอนความเสี่ยงให้กับผู้รับบำนาญในอนาคต สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าคือโครงสร้างค่าตอบแทนของธุรกิจนี้ ผู้ระดมทุนได้ค่าธรรมเนียมการบริหารทุกปี ไม่ว่ากิจการจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตาม แรงจูงใจจึงไม่ได้อยู่ที่การสร้างคุณค่าในระยะยาว แต่อยู่ที่การขยายขนาดกองทุนให้ใหญ่ที่สุด เก็บค่าธรรมเนียมให้มากที่สุด บัฟเฟตต์มองว่านี่คือระบบที่รางวัลไม่ได้ผูกกับผลลัพธ์จริง และเมื่อเกิดวิกฤต สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่า คือการหลีกเลี่ยงการประเมินมูลค่าสินทรัพย์ตามราคา Market Price ที่แท้จริง สินทรัพย์จำนวนมากถูกตีราคาแบบยังไม่ขาดทุนเพราะยังไม่ขาย ทั้งที่ถ้าถูกประเมินตามสภาพ Market Price จริง มูลค่าอาจลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางเทคนิค แต่เป็นปัญหาทางจริยธรรม เพราะมันทำให้ผู้ลงทุนเข้าใจความเสี่ยงต่ำกว่าความเป็นจริง บัฟเฟตต์เปรียบเทียบธุรกิจนี้ได้อย่างเจ็บแสบว่า เหมือนการขายม้าที่นิสัยไม่ดีในช่วงที่มันยังทำตัวเรียบร้อย ผู้ขายรู้ดีว่าปัญหามีอยู่ แต่เลือกจะขายก่อนที่ความจริงจะปรากฏ และเมื่อม้าตัวนั้นเริ่มแสดงนิสัยที่แท้จริง คนที่รับภาระไม่ใช่คนขาย แต่เป็นคนซื้อ เปรียบเทียบนี้สะท้อนแก่นแท้ของสิ่งที่บัฟเฟตต์กังวล นั่นคือการขาดความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ระยะยาว โลกการเงินไม่ควรเป็นเพียงเกมของความฉลาดในการออกแบบสัญญา แต่ควรเป็นพื้นที่ของความซื่อตรง เพราะสุดท้ายแล้ว เงินที่ถูกลงทุนไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ แต่มันคือเงินเกษียณของครู พยาบาล และคนทำงานธรรมดา และนี่คือเหตุผลที่บัฟเฟตต์ย้ำเสมอว่า การลงทุนที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่ต้องซื่อสัตย์ ไม่ใช่แค่นักลงทุน แต่กับความจริงของตัวธุรกิจเอง
ถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้น สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์กังวลจริง ๆ ไม่ใช่แค่ private equity ในฐานะเครื่องมือการลงทุน แต่คือวัฒนธรรมทางการเงินที่กำลังเปลี่ยนไป จากการสร้างคุณค่าเป็นการสร้างภาพลวงตา ระบบนี้ค่อยๆ สอนให้คนเชื่อว่าความซับซ้อนคือความฉลาด ทั้งที่ในความเป็นจริง ความซับซ้อนมักถูกใช้เพื่อซ่อนความจริง เมื่อคุณทำให้โครงสร้างเข้าใจยากพอ คนส่วนใหญ่จะเลิกถามคำถาม และเมื่อไม่มีใครถาม คนที่ออกแบบระบบก็สามารถกำหนดเรื่องราวได้ตามใจ ในโลกของ private equity เรื่องราวที่ถูกขายไม่ใช่ธุรกิจ แต่เป็นตัวเลข ตัวเลขที่ถูกจัดเรียงอย่างสวยงาม ใช้ภาษาทางการเงินที่ดูมืออาชีพ และถูกนำเสนอให้กับคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญที่มีหน้าที่ดูแลเงินของคนจำนวนมาก แต่กลับมีเวลาจำกัด ความรู้ไม่ลึก และแรงกดดันทางการเมืองภายในองค์กร บัฟเฟตต์มองว่านี่คือจุดอ่อนที่ระบบ private equity ใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าคุณเป็นผู้จัดการกองทุนบำเหน็จบำนาญ การบอกว่าทุกคนก็ทำแบบนี้ มันปลอดภัยกว่าการยืนขึ้นมาบอกว่า ผมไม่เข้าใจดีพอ จึงไม่ควรลงทุน ความล้มเหลวแบบรวมหมู่ไม่เคยทำให้ใครถูกลงโทษ แต่ความระมัดระวังแบบโดดเดี่ยวอาจจะทำให้คุณเสียตำแหน่ง และนี่คือกับดักทางจริยธรรมที่อันตรายที่สุด เมื่อระบบให้รางวัลกับการทำตามฝูง มากกว่าการคิดอย่างอิสระ Private Equity ในยุคแรกเคยมีเหตุผลของมัน มันเข้าไปซื้อกิจการที่ถูกมองข้าม ปรับโครงสร้าง เพิ่มประสิทธิภาพ และขายต่อในราคาที่สะท้อนคุณค่าที่แท้จริง แต่เมื่อเงินไหลเข้ามามากเกินไป เกมก็เปลี่ยน จากการมองหาธุรกิจที่ดี กลายเป็นการมองหาดีลอะไรก็ได้ที่ยังไม่ถูกซื้อ เมื่อคุณซื้อแพงตั้งแต่ต้น คุณไม่มีพื้นที่ให้ผิดพลาด สิ่งที่ตามมาคือการลดต้นทุนแบบหักดิบ ปลดพนักงาน ขายสินทรัพย์ที่จำเป็น และเพิ่มหนี้เข้าไปในบริษัท เพื่อดึงเงินออกมาเร็วที่สุด ทั้งหมดนี้อาจจะทำให้ตัวเลขระยะสั้นดูดี แต่ทิ้งรอยแผลลึกให้บริษัทในระยะยาว บัฟเฟตต์ไม่ได้ต่อต้านการใช้หนี้ แต่เขาต่อต้านการใช้หนี้เพื่อแต่งตัวเจ้าสาวก่อนขาย เพราะนั่นไม่ใช่การสร้างคุณค่า แต่มันคือการถ่ายโทนความเสี่ยงไปให้คนอื่น และเมื่อเศรษฐกิจดี ทุกอย่างดูเหมือนทำงานได้ แต่เมื่อวัฏจักรเศรษฐกิจหมุนกลับ ความจริงจะเริ่มปรากฏ บริษัทที่ถูกอัดหนี้ไว้จะเริ่มหายใจไม่ออก การจ้างงานถูกตัดลด คุณภาพสินค้าตกต่ำ และสุดท้ายผลกระทบจะไม่ได้ตกอยู่ที่ผู้จัดการกองทุนที่เก็บค่าธรรมเนียมไปแล้ว แต่จะตกอยู่ที่พนักงาน ลูกค้า และผู้รับบำนาญที่ไม่มีเสียงในห้องประชุม นี่คือเหตุผลที่บัฟเฟตต์บอกว่า เขาไม่ชอบผลตอบแทนที่มาจากการออกแบบตัวเลข มากกว่าการออกแบบธุรกิจ เขาเชื่อว่าตัวเลขที่ดีควรเป็นผลลัพธ์ของธุรกิจที่ดี ไม่ใช่ผลลัพธ์ของ spreadsheet ที่เขียนเก่ง และเมื่อพูดถึง IRR เขามองว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่อันตราย ถ้าถูกใช้โดยไม่ซื่อสัตย์ เพราะ IRR ไม่สนใจขนาดเงิน ไม่สนใจความเสี่ยง และไม่สนใจว่าผลตอบแทนนั้นเกิดขึ้นจริงกับนักลงทุนหรือไม่ มันสนใจแค่ว่าเงินเข้าออกเร็วแค่ไหน ซึ่งเปิดช่องให้เกิดการเล่นเกมทางบัญชี บัฟเฟตต์จึงย้ำเสมอว่า เขาสนใจเงินที่คุณได้จริง มากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ดูดี และถ้าเรามองให้กว้างกว่านั้น ปัญหานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ private equity แต่มันสะท้อนโรคเรื้อรังของระบบการเงินสมัยใหม่ ที่เริ่มหลงใหลในเครื่องมือมากกว่าความจริง เริ่มให้ค่ากับการเล่าเรื่องมากกว่าผลลัพธ์ และเริ่มยอมรับพฤติกรรมที่อยู่ในพื้นที่สีเทาทางจริยธรรม ตราบใดที่มันยังถูกกฎหมาย บัฟเฟตต์ไม่ได้บอกว่าทุกคนในวงการนี้ไม่ดี แต่เขาเตือนว่าระบบที่ไม่ลงโทษความไม่ซื่อตรง จะดึงดูดคนที่ไม่ซื่อตรงเข้ามาโดยธรรมชาติ และเมื่อคนแบบนั้นกลายเป็นคนกำหนด standard วัฒนธรรมทั้งระบบก็จะค่อยๆ เสื่อมลง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่วิกฤตครั้งต่อไป แต่คือการที่คนรุ่นใหม่ในวงการการเงิน เติบโตขึ้นมาโดยคิดว่านี่คือเรื่องปกติ ว่าการแต่งตัวเลขคือทักษะ ว่าการผลักความเสี่ยงไปให้คนอื่นคือความฉลาด และว่าวัตถุประสงค์สูงสุดของการลงทุน คือการเก็บค่าธรรมเนียม ไม่ใช่การสร้างคุณค่า และถ้าสังคมยอมรับแนวคิดนี้ไปเรื่อยๆ เราจะไม่ได้แค่สูญเสียเงิน แต่เราจะสูญเสียความเชื่อใจ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของระบบการเงินทั้งหมด
โครงสร้างค่าธรรมเนียมของธุรกิจ private equity คือหัวใจของปัญหาที่วอร์เรน บัฟเฟตต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา เพราะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มผลตอบแทนระยะยาวของผู้ลงทุน แต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้จัดการกองทุนชนะตั้งแต่วันที่ระดมทุนได้สำเร็จ กลไกแรกที่สร้างความเสียเปรียบคือการเก็บค่าธรรมเนียมจากเงินที่ยังไม่ได้ลงทุนจริง ผู้ลงทุนจำนวนมากต้องจ่ายค่าบริหารตามเงินที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ แม้เงินก้อนนั้นจะยังจอดนิ่งอยู่ ไม่ได้สร้างผลตอบแทนใด ๆ นั่นหมายความว่าต้นทุนเริ่มเดินทันที แต่รายได้ยังไม่เริ่มวิ่ง ระบบนี้ทำให้ผู้จัดการกองทุนไม่จำเป็นต้องรีบเก่ง แค่รีบระดมทุนก็พอ
จากนั้นยังมีการบิดเบือนภาพของผลตอบแทนผ่านการใช้ IRR ซึ่งดูเหมือนเป็นตัวเลขมืออาชีพ แต่ซ่อนต้นทุนสำคัญไว้ข้างหลัง ผู้ลงทุนต้องการเงินสำรองไว้ล่วงหน้าในสินทรัพย์สภาพคล่องต่ำ ผลตอบแทนต่ำ เพื่อรอการเรียกเงิน แต่เงินก้อนนี้กลับไม่ถูกนับรวมในการคำนวณผลตอบแทนทำให้ตัวเลขที่รายงานออกมาดูสวยงามกว่าความเป็นจริง เพราะมันไม่นับต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ผู้ลงทุนแบกรับอยู่เงียบๆ เมื่อรวมเข้ากับโครงสร้าง ทู and ทเวนตี้ หรือ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ของขนาดกองทุนรวมต่อปี ไม่ว่าผลงานจะดีหรือแย่ ผู้จัดการกองทุนก็มีรายได้มหาศาลอย่างแน่นอน บัฟเฟตต์ถึงกับประชดว่าแค่ระดมทุนได้มากพอ ต่อให้เป็นนักลงทุนที่แย่ที่สุดในโลก ก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้สบายตลอดชีวิตจากค่าธรรมเนียมเหล่านี้ และเมื่อรายได้หลักมาจากค่าธรรมเนียม แรงจูงใจย่อมเบนเข็มจากการวิเคราะห์การลงทุนไปสู่ทักษะการขาย การนำเสนอ และการเล่าเรื่องให้ดูดี การสร้างผลตอบแทนจริงจึงกลายเป็นเรื่องรอง ส่วนแบ่งกำไรที่ควรจะเป็นรางวัลของความสามารถ กลับกลายเป็นเพียงของแถม ขณะที่ความโปร่งใสก็ถูกลดทอนลงไปอีกขั้น จากวิธีการประเมินมูลค่า ที่ไม่ต้องสะท้อนราคาตลาดจริงในช่วงวิกฤต ตัวเลขจึงดูนิ่ง ดูมั่นคง แต่ไม่สะท้อนความเสี่ยงที่แท้จริง ผู้ลงทุนรู้สึกสบายใจ ทั้งๆที่ความจริงแล้วมูลค่าอาจลดลงไปแล้วมากมาย ทั้งหมดนี้ทำให้การลงทุนใน private equity ภายใต้โครงสร้างแบบนี้ ไม่ต่างจากการจ้างพ่อครัวที่คุณต้องจ่ายค่าจ้างเต็มวัน ตั้งแต่วันที่ตกลงจะมากิน ทั้งที่เขายังไม่เริ่มทำอาหาร คุณยังต้องจ่ายค่าเช่าโต๊ะทิ้งไว้เพื่อรอวันถูกเรียก และเมื่อถึงเวลาคิดเงิน ความอร่อยกลับถูกคำนวณเฉพาะช่วงที่อาหารอยู่ในปาก โดยไม่สนใจเวลาหลายชั่วโมงที่คุณนั่งรออย่างหิวโหย นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางการเงิน แต่มันคือปัญหาทางจริยธรรมของระบบที่ทำให้คนหนึ่งได้ประโยชน์ โดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ระยะยาวของอีกคน
ถ้าเราจะอธิบายว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงมองว่าการคำนวณผลตอบแทนของธุรกิจ private equity ไม่ซื่อตรง เราต้องถอยออกมามองทั้งภาพ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่สูตรการคำนวณ แต่อยู่ที่สิ่งที่ถูกเลือกมานับ และสิ่งที่ถูกตั้งใจไม่นับ ผู้จัดการกองทุน private equity มักรายงานอัตราผลตอบแทนภายในหรือ IRR โดยเริ่มนับเวลาตั้งแต่วันที่เงินถูกดึงไปลงทุนจริง แต่ในโลกความเป็นจริง ผู้ลงทุนไม่ได้เริ่มเสี่ยงตั้งแต่วันนั้น ผู้ลงทุนต้องการเงินก้อนนั้นไว้ล่วงหน้าเป็นปีๆ บางครั้งหลายปี ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแต่ให้ผลตอบแทนต่ำอย่างตั๋วเงินคลัง เพื่อให้พร้อมต่อการถูกเรียกเงินได้ทุกเมื่อ ช่วงเวลาที่เงินถูกแช่แข็ง รอคอย และแทบไม่สร้างผลตอบแทนนี้ กลับถูกลบออกจากเรื่องราวทั้งหมด พอเอา IRR มาดู ตัวเลขจึงดูสวย ดูเร็ว ดูฉลาด ทั้งที่มันไม่เคยสะท้อนต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ผู้ลงทุนต้องแบกจริงๆ บัฟเฟตต์มองว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิค แต่มันคือการเลือกเล่าเรื่องแบบมีเจตนา และเมื่อคุณรวมสิ่งนี้เข้ากับการเก็บค่าธรรมเนียมจากเงินที่ยังไม่ได้ทำงานจริง ภาพก็ยิ่งชัดขึ้น ผู้ลงทุนจ่ายค่าบริหารจากเงินที่แค่ให้คำสัญญา แม้มันจะยังนอนนิ่ง ไม่ได้สร้างคุณค่าใด ๆ ระบบนี้ทำให้ผู้จัดการกองทุน เริ่มชนะทันทีที่ปิดกองได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ฝีมือก่อนด้วยซ้ำ และเมื่อถึงช่วงวิกฤต ความไม่ซื่อตรงก็ยิ่งปรากฏชัด เพราะในขณะที่ตลาดหุ้นสาธารณะ ถูกบังคับให้สะท้อนความจริงผ่านราคาที่ร่วงลงแบบ real time PrivateEquity กลับได้รับความผ่อนปรนทางบัญชี ไม่ต้องปรับลดมูลค่าสินทรัพย์ให้ตรงกับสภาพตลาดจริง ตัวเลขในรายงานจึงดูนิ่ง ดูมั่นคง ราวกับว่าไม่ได้รับผลกระทบ ทั้งที่ในเชิงเศรษฐกิจ มูลค่าที่แท้จริงอาจหายไปแล้วจำนวนมาก สิ่งนี้สร้างภาพลวงตาว่าความเสี่ยงต่ำ ทั้งที่ความเสี่ยงถูกซ่อนไว้ใต้พรม และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกลับไปที่แรงจูงใจ เพราะใน Wall Street การขายเก่งให้ผลตอบแทนมากกว่าการบริหารเก่ง หากคุณระดมทุนได้หลักหมื่นล้านดอลลาร์ และเก็บค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี คุณแทบไม่จำเป็นต้องเก่งด้านการลงทุนเลย ก็สามารถมั่งคั่งไปทั้งชีวิต โครงสร้างแบบ two and twenty จึงกลายเป็นข้อตกลงที่เอนอย่างชัดเจน ไม่ว่าผลลัพธ์จะดีหรือเลว ผู้จัดการกองทุนก็ได้ประโยชน์ก่อนเสมอ บัฟเฟตต์มองว่านี่คือ one sided deal อย่างแท้จริง และเพื่ออธิบายจริยธรรมของระบบนี้ เขาใช้การเปรียบเทียบที่เจ็บแสบเหมือนเรื่องเล่าของเจ้าของม้า ที่รู้ดีว่าม้าของตัวเองมีนิสัยอันตราย ชอบทำร้ายคน แต่ในบางช่วงมันกลับดูเชื่อง สวยงามและควบคุมได้ เมื่อไปถามสัตวแพทย์ว่าจะทำอย่างไร คำตอบที่ได้ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่คือคำแนะนำให้รอจังหวะที่มันดูดีที่สุด แล้วรีบขายมันออกไป เปรียบเทียบนี้สะท้อนหัวใจของปัญหา private equity อย่างตรงไปตรงมา นั่นคือการตกแต่งตัวเลขให้ดูดีในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อส่งต่อความเสี่ยงไปให้ผู้ซื้อรายถัดไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทนที่ถูกพูดเกินจริง แต่มันคือคำถามเชิงจริยธรรมว่า ระบบการเงินควรถูกออกแบบมาเพื่อใคร เพื่อผู้จัดการกองทุนที่เล่าเรื่องเก่ง หรือเพื่อผู้ลงทุนระยะยาวที่ฝากอนาคตไว้กับตัวเลขเหล่านั้น และนี่คือเหตุผลที่บัฟเฟตต์ไม่ได้แค่ปฏิเสธ private equity แต่เขาเตือนให้เราระวังโลกการเงินที่กำลังให้รางวัลกับความฉลาดในการบิดเบือน มากกว่าความซื่อตรงในการสร้างคุณค่า
ถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมโลกของ private equity วันนี้ถึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราต้องมองมันผ่านเลนส์ของอุปสงค์และอุปทาน ไม่ใช่ผ่านโบรชัวร์การตลาดหรือสไลด์นำเสนอที่ดูสวยงาม เพราะในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สมดุลของตลาดนี้ถูกบิดไปอย่างรุนแรงจากฝั่งเงินทุนเป็นหลัก สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คือปริมาณเงินที่หลั่งไหลเข้ามา เงินจำนวนมหาศาลถูกให้คำมั่นสัญญาไว้กับกองทุน private equity ทั่วโลก ในระดับอย่างน้อย หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ เงินก้อนนี้ยังไม่รวมเงินกู้ แต่เป็นเงินสดที่รอวันถูกนำไปใช้ เมื่อเงินเหล่านี้ถูกนำไปผสมกับ leverage ในสัดส่วนที่พบเห็นได้ทั่วไป อย่าง สอง ต่อ หนึ่ง อำนาจซื้อที่แท้จริงของระบบก็พุ่งขึ้นไปแตะระดับ สาม ล้านล้านดอลลาร์ทันที และนี่คือฝั่งอุปสงค์ที่ใหญ่โตผิดปกติ แต่ปัญหาคือฝั่งอุปทานไม่ได้โตตาม แม้ตลาดธุรกิจในสหรัฐจะมีมูลค่ารวมมากกว่า สามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ แต่ในความเป็นจริง ธุรกิจจำนวนมากไม่ได้มีไว้ขาย เจ้าของไม่ต้องการขาย ผู้ก่อตั้งยังบริหารเอง หรือธุรกิจเหล่านั้นไม่เหมาะกับการถูกอัดหนี้และขายต่อในไม่กี่ปี นั่นหมายความว่าเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับ private equity มีจำนวนจำกัดกว่าที่ตัวเลขบนกระดาษบอกไว้มาก และเมื่อคุณมีเงินจำนวนมหาศาลไล่ล่าทรัพย์สินที่มีอยู่อย่างจำกัด สิ่งที่เกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือการแข่งขันที่รุนแรง ราคาถูกดันขึ้น ดีลที่เคยคุ้มค่าในอดีต กลายเป็นดีลที่แทบไม่มีmargin เพื่อความผิดพลาดในวันนี้ เมื่อ สิบ หรือ ยี่สิบ ปีก่อน private equity ยังสามารถเลือกซื้อกิจการที่ถูกมองข้าม ปรับปรุง เพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างผลตอบแทนจากความสามารถในการบริหารจริง แต่ในสภาพแวดล้อมปัจจุบัน ผู้เล่นจำนวนมากต้องแย่งกันซื้อบริษัทเดียวกัน และวิธีเดียวที่จะชนะการประมูล คือการจ่ายแพงขึ้น หรือใส่ leverage มากขึ้น ซึ่งทั้งสองอย่างต่างเพิ่มความเสี่ยงโดยตรง และเมื่อคุณผูกสิ่งนี้เข้ากับโครงสร้างแรงจูงใจของอุตสาหกรรม ภาพก็ยิ่งชัดขึ้น เพราะค่าตอบแทนหลักของผู้จัดการกองทุน ไม่ได้มาจากการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แต่มาจากการระดมทุน ถ้าคุณสามารถระดมทุนได้ หมื่น ล้านดอลลาร์ และเก็บค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี นั่นคือรายได้ที่ไหลเข้ามาอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าตลาดจะคุ้มค่าหรือไม่ แรงจูงใจจึงผลักให้กองทุนต้องหาอะไรซื้อ มากกว่าถามว่าควรซื้อหรือไม่ เงินที่ถูกให้คำมั่นสัญญาไว้ต้องถูกนำไปใช้ ไม่เช่นนั้นจะถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวในการบริหาร และนี่คือจุดที่วอร์เรน บัฟเฟตต์มองว่า อุตสาหกรรมนี้เริ่มทำงานย้อนแย้งกับผลประโยชน์ของผู้ลงทุนระยะยาว สถานการณ์ทั้งหมดนี้จึงเปรียบได้กับภาพของนักช็อปจำนวนมหาศาล ที่ถือบัตรเครดิตวงเงินสูงผิดปกติ วิ่งเข้าไปในห้างที่มีสินค้าอยู่เพียงไม่กี่ชิ้น ทุกคนรู้ว่าต้องใช้เงินให้หมดตามที่รับปากเจ้าของเงินไว้ ผลลัพธ์คือการแย่งประมูล การดันราคา และการซื้อของในราคาที่ไม่สมเหตุสมผล ไม่ใช่เพราะของมันดีขึ้น แต่เพราะเงินในมือมันมากเกินไป เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นในโลกของ private equity ผลตอบแทนในอนาคตย่อมถูกบีบให้ต่ำลงโดยโครงสร้างของตลาดเอง ไม่ใช่เพราะนักลงทุนไม่เก่ง แต่เพราะระบบทั้งระบบกำลังทำงานในสภาพที่เงินล้น เป้าหมายขาดแคลน และแรงจูงใจถูกออกแบบให้เร่งใช้เงิน มากกว่าปกป้องเงินของผู้ที่ฝากความหวังระยะยาวไว้
ถ้าเรานำทุกประเด็นนี้มาร้อยเรียงเป็นภาพเดียวกัน จะเห็นชัดว่าความไม่ซื่อสัตย์ที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดถึง ไม่ได้เกิดจากการโกงแบบผิดกฎหมายตรงๆ แต่เกิดจากการออกแบบระบบให้ดูถูกต้องตามกติกา
ขณะเดียวกันก็ทำให้ความจริงบางส่วนหายไปจากสายตาของผู้ลงทุน ผู้จัดการกองทุน Private Equity เลือกเล่าเรื่องผลตอบแทนผ่าน IRR ซึ่งฟังดูเหมือนวิชาการและเป็นมาตรฐานสากล แต่พวกเขาเลือกนับเฉพาะช่วงเวลาที่เงินถูกดึงไปทำงานจริง ทั้งที่ในโลกจริง ผู้ลงทุนต้องแบกภาระตั้งแต่วันแรกที่ให้คำมั่นสัญญา ต้องกันเงินสดไว้ล่วงหน้าในตั๋วเงินคลัง หรือสินทรัพย์สภาพคล่องต่ำเพื่อรอวันถูกเรียกเงิน ช่วงเวลานี้ให้ผลตอบแทนต่ำมาก แต่กลับไม่ถูกนำมาคิดรวมใน IRR ผลลัพธ์คือ ตัวเลขที่ถูกนำเสนอเหมือนเป็นภาพตัดตอน เลือกเฉพาะช่วงที่ดูดีที่สุด ขณะที่ต้นทุนค่าเสียโอกาสซึ่งผู้ลงทุนต้องรับจริง กลับถูกลบออกจากเรื่องราว แต่ในเวลาเดียวกัน ผู้จัดการกองทุนยังเก็บค่าธรรมเนียมจากเงินก้อนนั้นเต็มจำนวนตั้งแต่ต้น นี่คือจุดที่บัฟเฟตต์มองว่าไม่ซื่อตรง เพราะคุณไม่สามารถพูดถึงผลตอบแทนได้อย่างยุติธรรม หากคุณเลือกจะไม่นับต้นทุนบางส่วน แต่ยังเก็บค่าตอบแทนจากต้นทุนนั้นอย่างครบถ้วน และเมื่อเศรษฐกิจเข้าสู่ช่วงวิกฤต ความไม่ซื่อสัตย์นี้ก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีก เพราะในขณะที่ตลาดหุ้นสาธารณะถูกบังคับให้สะท้อนความจริงผ่านราคาที่ตกลงทันที Private Equity กลับได้รับความผ่อนปรนทางบัญชี ไม่ต้องปรับลดมูลค่าทรัพย์สินให้ตรงกับสภาพตลาดจริง ตัวเลขในรายงานจึงดูนิ่ง ดูมั่นคง และถูกนำไปใช้เป็นเหตุผลว่า การลงทุนประเภทนี้มีความผันผวนน้อยกว่า ทั้งที่ในความเป็นจริง ความเสี่ยงอาจเท่ากันหรือมากกว่า เพียงแต่ถูกซ่อนไว้ชั่วคราว บัฟเฟตต์มองว่านี่คือเหตุผลที่งี่เง่าที่กองทุนบำเหน็จบำนาญจำนวนมากใช้ เพราะมันไม่ได้ลดความเสี่ยงจริง แต่มันแค่ช่วยเลี่ยงการต้องรายงานตัวเลขขาดทุนในระยะสั้น และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกลับไปที่โครงสร้างแรงจูงใจของอุตสาหกรรม เพราะใน Wall Street การเป็นนักขายที่เก่งให้ผลตอบแทนมากกว่าการเป็นนักลงทุนที่เก่ง หากคุณสามารถระดมทุนได้หลักหมื่นล้านดอลลาร์ และเก็บค่าธรรมเนียมปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ ปี คุณและครอบครัวก็มั่งคั่งไปแล้ว ไม่ว่าผลการลงทุนจะออกมาแย่แค่ไหน ในระบบแบบนี้ รายได้หลักมาจากการระดมทุน ไม่ใช่จากความสามารถในการสร้างผลตอบแทนจริง ส่วนแบ่งกำไรหรือ carried interest ที่ควรเป็นรางวัลของผลงาน กลับกลายเป็นเพียงของแถม และเมื่อรายได้ก้อนใหญ่ได้มาแน่นอนตั้งแต่ต้น ตกลงทั้งหมดจึงเอียงไปข้างเดียว ผู้จัดการกองทุนได้ประโยชน์ก่อน ขณะที่ผู้ลงทุนต้องรับความเสี่ยงทั้งหมด และเพื่ออธิบายแก่นของจริยธรรมในระบบนี้ บัฟเฟตต์ใช้เรื่องเล่าของเจ้าของม้าที่รู้ดีว่าม้าของตนมีนิสัยอันตราย เคยทำร้ายคนจนบาดเจ็บ แต่ในบางช่วงมันกลับดูเชื่อง สวยงามและควบคุมได้ เมื่อไปถามสัตวแพทย์ว่าจะทำอย่างไร คำตอบที่ได้ไม่ใช่การแก้ไขนิสัยม้า แต่คือการรอจังหวะที่มันดูดีที่สุด แล้วรีบขายมันออกไปให้คนอื่น เปรียบเทียบนี้สะท้อนหัวใจของธุรกิจ private equity ที่บัฟเฟตต์วิจารณ์อย่างเจ็บแสบ นั่นคือการตกแต่งตัวเลขให้ดูดีเพียงชั่วคราว เพื่อขายฝันและส่งต่อความเสี่ยงไปให้ผู้ลงทุนรายถัดไป
และนี่คือเหตุผลที่เขาไม่เรียกมันว่าแค่ผลตอบแทนที่พูดเกินจริง แต่เรียกมันว่าเป็นปัญหาทางศีลธรรมของระบบการเงิน ที่ให้รางวัลกับความสามารถในการบิดเบือน มากกว่าความซื่อตรงในการสร้างคุณค่าในระยะยาว
เมื่อมองลึกลงไป สภาวะอุปสงค์อุปทานแบบนี้ไม่ได้เป็นแค่บริบทของตลาด แต่กลายเป็นแรงกดดันเชิงโครงสร้างที่บิดพฤติกรรมของทั้งระบบ private equity ไปโดยปริยาย ในอดีตเมื่อ สิบ หรือ ยี่สิบ ก่อน เงินทุนยังมีจำกัด กองทุนต้องรอจังหวะ ต้องเลือกดีลอย่างระมัดระวัง และต้องแข่งขันกันด้วยฝีมือจริง ในการประเมินมูลค่าและบริหารกิจการ แต่ในปัจจุบัน ภาพกลับตาลปัตร เงินจำนวนมหาศาลถูกระดมเข้ามาก่อน แล้วค่อยออกตามหาธุรกิจทีหลัง เมื่อมี committed capital กองโตวางอยู่บนโต๊ะ พร้อม leverage ที่ขยายอำนาจซื้อขึ้นอีกหลายเท่า เวลาไม่ได้อยู่ข้างผู้ซื้ออีกต่อไป เพราะเงินที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ ยังคงสร้างต้นทุน ทั้งค่าธรรมเนียม ทั้งแรงกดดันจากนักลงทุนทำให้ผู้จัดการกองทุนต้องทำดีลให้ได้ มากกว่ารอดีลที่ดีจริง ๆ ในสภาวะแบบนี้ ราคาซื้อกิจการจึงถูกผลักให้สูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ใช่เพราะคุณภาพของธุรกิจดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่เพราะมีเงินมากเกินไป ไล่ซื้อสินค้าที่มีอยู่อย่างจำกัด เมื่อผู้เล่นหลายรายพร้อมใจกันใช้ leverage แข่งขันกัน ราคาที่ชนะการประมูลมักเป็นราคาที่ตึงตัวที่สุด ซึ่งหมายความว่า margin of safety ที่ควรเป็นหัวใจของการลงทุนระยะยาว แทบไม่เหลืออยู่เลย ผลตอบแทนในอนาคตจึงถูกดึงมาใช้ล่วงหน้าตั้งแต่วันแรกที่ซื้อกิจการ และสิ่งที่เหลือให้สร้างมูลค่าเพิ่มจริง ๆ กลับมีน้อยลงเรื่อยๆ ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ แรงจูงใจของผู้จัดการกองทุนไม่ได้สอดคล้องกับความเสี่ยงของผู้ลงทุน เมื่อรายได้หลักมาจากค่าธรรมเนียมของเงินที่ระดมได้ ไม่ใช่จากความสำเร็จของดีลในระยะยาว การระดมทุนจึงเป็นเป้าหมายหลัก ส่วนการลงทุนที่ดีเป็นเพียงเงื่อนไขรอง ระบบนี้ทำให้เกิดพฤติกรรมต้องซื้อไม่ว่าจะอย่างไร เพราะการไม่ซื้อเลยคือการยอมรับว่ามีเงินที่นั่งนิ่ง โดยไม่ได้สร้างเรื่องราวหรือผลงานมานำเสนอรอบต่อไป และเมื่อทุกกองทุนคิดแบบเดียวกัน ตลาดก็ถูกผลักเข้าสู่การแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ภาพเปรียบเทียบงานประมูลที่มีผู้ถือบัตรเครดิตวงเงินสูงจำนวนมาก แต่มีสินค้าวางอยู่ไม่กี่ชิ้น จึงไม่ใช่แค่คำเปรียบเทียบสวยๆ แต่มันสะท้อนความจริงของอุตสาหกรรมนี้อย่างตรงไปตรงมา ผู้ประมูลไม่ได้ถามว่าสินค้าคุ้มค่าหรือไม่ แต่ถามว่าฉันจะชนะได้อย่างไร เพราะการชนะคือการได้ใช้เงินตามที่สัญญากับนักลงทุน และการใช้เงินคือสิ่งที่ระบบให้รางวัล มากกว่าการไม่ทำอะไรเลยอย่างมีวินัย และเมื่อราคาสุดท้ายสูงเกินความเป็นจริง ผลตอบแทนที่ควรเกิดในอนาคตก็ถูกบีบให้บางลง ผู้ลงทุนจึงอาจได้ผลลัพธ์ที่ต่ำกว่าที่ตัวเลขในเอกสารระดมทุนเคยสัญญาไว้มาก ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของตลาดที่อุปสงค์ถูกขยายด้วยเงิน และ leverage อย่างไร้ขอบเขต ในขณะที่อุปทานของธุรกิจที่ดีจริง ๆ ยังคงมีจำกัดเท่าเดิม และนี่คือแก่นของความไม่สมดุลที่ทำให้ private equity ในยุคปัจจุบันแตกต่างจากอดีตอย่างสิ้นเชิง ทั้งในแง่ความเสี่ยงและความซื่อตรงของผลตอบแทนที่นำเสนอ